Don't be ridiculous. I'm sorry.
นี่คือโทรศัพท์ปุ่มกด Inovo A สิบเอ็ด Elisa นะคะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เลยนะคะ นี่ ข้างหน้านะคะ คือ เขามีแบบหลายสีนะคะ ที่ออมสั่งมาจะเป็นสีแดงค่ะ ก็มีสีดำ สีมิ้นท์ สีฟ้า ก็ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ก็เหมาะกับแบบเป็นเครื่องสำรองก็ได้ หรือว่าซื้อให้กับคนที่บ้านนะคะ จอใหญ่ด้วยจุกๆ สามจุดเก้า นิ้วนะคะ ออมก็เคยใช้นะคะ เมื่อนานมาแล้วแบบปุ่มกด ชู นี่นะคะ สิ่งที่เราจะได้ในกล่อง อย่างแรกก็คือโทรศัพท์ ปึ้งๆ นะคะ แล้วก็ นี่ เปิดมานะคะ มีแบต อ่า แถมแบตมาให้ด้วย โอ้ มีคู่มือการใช้ด้วยนะคะ คู่มือการใช้ต่างๆ แล้วมีใบรับประกันด้วยนะคะ หนึ่งปี นี่สิ่งที่เราจะได้ในกล่องก็คือ สี่อย่าง สี่อย่างนี้เลยนะคะ แตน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  โทรศัพท์เราประมาณนี้เลยนะคะ นี่ อุ้ยเครื่องสวยนะ อุ้ยจอใหญ่ด้วย จอใหญ่ ข้าง ข้างๆก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ เว้าๆ มีกล้อง อันนี้น่าจะลำโพงนะคะ นี่ มีกล้อง สีชัดแจ๋วมาก เป็นสีแดงที่ถูกต้องนะคะ เป็นแดงที่ถูกต้องค่ะ นี่ มีไฟฉายตรงนี้ ด้วย ต่อไป ที่ได้ก็คืออันนี้ หูฟังเหรอ อู้ มีหูฟังด้วยค่ะ ประมาณนี้เลย นี่ สายชาร์จ Type C ปื้อ ปื้อ แบบนี้เลย อืม โอเคนะ ไม่บวมไม่เบี้ยว นี่ค่ะ ตึง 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 อ๋อ ข้างหลัง ทุกคนคะ ออมแบบหาที่ใส่ซิมมาสักพักหนึ่งนะคะ และออมเพิ่งหาเจอทุกคน มันคืออยู่มุมตรงเนี้ย นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะ ตรงเนี้ยมันจะมีแบบมุมให้งัด คือมันต้องงัด คือไม่ได้ใช้เครื่อง เอ่อ แบบนี้นานมากนะคะ <chuckles> เนี่ยมันจะ มันจะมีแบบติ่งๆให้งัดค่ะทุกคน งัดขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะแกะ นี่ค่ะทุกคน มันจะมีที่งัดมุมนี้เลยนะคะ มุมตรงนี้ เครื่องจะเป็นเนี่ย มันจะมีมุมตรงเนี้ย ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็งัด เริ่ม เริ่มออกมาแล้วนะคะ ให้ดูเครื่องอีกรอบหนึ่ง สวยนะ เหมือนของเล่นเลยอะ <chuckles> แต่ไม่ใช่นะคะ เนี่ยต้องแบบเลื่อน เอานิ้วแบบกดแล้วก็เลื่อนลงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะหลุดออกมา แต่มันจะเขียนบอกอยู่เล็กๆว่าเปิด Open นะคะ เรียบร้อย ดูขั้วมันตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้ มาทำการเปิดเครื่องกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เปิดฝาหลังนะทุกคน ประกอบเข้า ปึ้ง นี่ มาดูกันว่าจะใช้ได้ไหม นี่ค่ะทุกคน ประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ และจุดสังเกตถ้าเราจะเปิดฝาหลังเปลี่ยนซิม เอ่อ ใส่แบตตรงนี้ค่ะ มันจะมีมุมแบบนี้เราอาจจะมองยากนิดนึงนะคะ อาจจะมองยากนิดนึง ตรงนี้เลย มันจะแปลกนิดนึง เราก็จะงัดเลยค่ะ <chuckles> งัดเบาๆนะ แล้วก็ไล่ๆๆ เดี๋ยวมันจะพัง นี่นะคะทุกคน ให้ดูอีกรอบชัดๆ เป็นสีแดงที่ถูกต้องนะคะ เป็นแดงที่สวยนะ แบบจับแล้วแบบเด่นมากๆ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล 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 อุ๊ย เด่นสุดๆ มาค่ะ นี่ค่ะ คือปุ่มนี้เลยนะคะ คือปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ เป็นปุ่มกดวางสายนะคะ เปิดเครื่องประมาณ เอ่อ สิบ วิค่ะ เจ็ดถึงสิบ วินะคะ หนึ่ง สอง สาม กดค้างไว้เลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อา ออมรับช้าไปนิดนึงนะคะ นี่คือปุ่มเปิดเครื่องของ Inovo นะคะ เปิดแล้วก็จะมาทำการปลดล็อกค่ะ เดี๋ยวออมจะพาทุกคนมาดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไง กดปุ่มนี้ แล้วก็ดอกจันเรียบร้อย อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะทุกคน เข้ามาก็จะเป็นหน้าเมนูค่ะ แล้วก็มีรายชื่อ เดี๋ยวออมจะเข้าไปตรงเมนู ปึ้ง ค่ะ หน้าตาเมนูก็จะประมาณนี้เลย เราสามารถกดเลือกได้ มีบันทึก บันทึกนะคะ รายชื่อ แล้วก็วิทยุ นี่ค่ะ โอ้ มีโปรแกรมบันทึกเสียงด้วย ภาพถือว่าชัดเลยนะทุกคนเนี่ย ออมว่าชัด แต่ว่ากล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ มาเดี๋ยวลองเปิดวิทยุ กำลังค้นหาคลื่นนะคะ
ฉี่คนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องควรฉีดเด็กเล็ก
ภายนอกและภายใน
อุ๊ย ไม่ ไม่ได้ใช้วิทยุนานมาก
การทำงานมีทั้งในกรอบและนอกกรอบ
เสพและสมองอัก
เพราะว่าถ้ามีแต่ในกรอบอย่างเดียวนี่
ปัจจัย
ไม่ทำให้พี่น้องเกษตรกร
เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะ สัมผัสไม่ได้นะทุกคน ก็กดไปเรื่อยๆ ลำโพงอยู่ตรงนี้ มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะ โอเคเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพ อุ๊ อุ๊ เดี๋ยวนะ โอเค ถ่ายภาพ อา <chuckles> ได้ประมาณนี้เลย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไร โอ้ ส่งได้ด้วยนะ บลูทูธ อะค่ะ จริงๆ แล้วมือมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้น <chuckles> ลบก่อนนะคะ ลบ ย้อนกลับ เราสามารถ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ แต่บอกเลยว่า นี่ ประมาณนี้ เอ่อ ยุค เก้าศูนย์ <chuckles> ประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าเราจะลบเรากดตัวเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบได้ เข้าไปดูภาพนะคะ อืม มี สาม ภาพ ประมาณนี้ นี่ ข้อความอินเทอร์เน็ต ปฏิทิน อา ปฏิทิน เดี๋ยวดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง โอ้ เพิ่มงานได้ด้วย ไหนออมขอลองดูนะ บันทึกดูว่าจะเป็นยังไง อ๋อ มันจะเป็นขึ้นแดงๆแบบนี้นะคะ ว่าเราแบบมีอะไรแดงๆ โอ้ มันบอกตรงนี้ค่ะ แต่ขึ้นไม่หมด อา ประมาณนี้ กอไก่ แล้วก็ลบ ลบได้ อืม ลบได้นะคะ อุ๊ย ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มีตั้งนาฬิกา ได้ด้วย นาฬิกาปลุก ค่ะ จับเวลา ต่อไป อินเทอร์เน็ต อา บันทึกเสียงได้ด้วย ลองดู ออมจะลองบันทึกเสียงนะ สวัสดี ฮัลโหล นี่คือโทรศัพท์ เอ สิบเอ็ด Elesa ค่ะ กำลังทดสอบการใช้งานอยู่นะคะ เฮ้ย พอสได้ด้วย แล้วก็ลองหยุด นี่คือโทรศัพท์ค่ะ เอ สิบเอ็ด Elesa ค่ะ กำลังทดสอบการใช้งานนะคะ เฮ้ยทุกคน โอเคเลย ลบก่อน นี่ เราก็ลบได้นะคะ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่แย่ค่ะ เครื่องคิดเลขแบบนี้เลย สามสิบสาม นะคะ บวก ลบ บวก คูณ หาร คูณสอง ฮะ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือเครื่องคิดเลข นาฬิกาก็โอเค วิทยุก็คือโอเคนะคะ อุ๊ย แต่ตอนเนี้ยแบตแดงแล้วนะคะ เสียงค่อนข้างดี ประมาณนี้เลย เฮ้ย คลาสสิกมากๆ ใครแบบ เอาไว้แบบพกพา สะดวก เท่าที่ออมดู เอ่อ เครื่องคร่าวๆก็โอเคนะ ถ่ายรูปก็ อืม ก็พอได้ถ่ายนะคะ ส่วนตัว พอได้ถ่าย แล้วก็มาเดี๋ยวออมจะพามาดูไฟฉายนะคะ เราก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะคะ เลขศูนย์ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสามวิ นี่มาแล้วไฟฉาย ใช้ได้อยู่นะทุกคน แบบเวลามืดๆ เราก็ใช้แทนได้ ประมาณนี้นะคะ แฮ่ สวัสดีค่ะ สีแดง เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มเดิมค่ะ ค้างไว้ อืม เรียบร้อย ลำโพงก็ ก็รวมๆแล้วคือใช้ได้ทุกคน สามารถพกพาได้ แบบไม่ ไม่ซีเรียสมาก ใครอยากซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ก็สามารถพิจารณาได้นะคะตัวนี้ ขนาดแบบจอกว้าง สามจุดเก้า นิ้วเลย แล้วก็ปุ่มกดใหญ่นะคะ สะดวก เสียงดัง ได้อยู่นะคะ แบบไม่ได้ซีเรียส ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสจริงๆ คือเป็นเครื่องสำรองได้นะคะ หรือว่าซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เอาไว้กดโทรหา ใส่ Memory Card ได้ด้วยนะคะ เอาไว้ใส่เพลง ไฟฉายในตัวด้วยนะคะ ค่อนข้างดี และที่สำคัญคือ เอ่อ เปิดเครื่องตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ เครื่องแบบบางเบา หยิบจับสบายนะคะ กระทัดรัด เปิดปิดเครื่องคือตรงนี้เลย เราใส่แบตเสร็จแล้วเราก็เปิดปิดเครื่องได้เลยค่ะ เรียบร้อย ปิดเครื่องเรียบร้อยนะคะ อืม อย่าลืมนะทุกคน เช็คด้วย แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะคะ คู่มือแล้วก็มี ใบประกัน ศูนย์ไทยด้วยนะ รับประกัน หนึ่ง ปีเลยค่ะ อืม ได้หมดนี่เลยนะคะ เปิดเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี้ เจ็ด วินะคะ ก็อาจจะนับช้าไปนิดนึง น่าจะประมาณ สิบ วิ อืม ก็จะเปิดเครื่องเลย เสียงเครื่องก็จะแบบ เหมือน เหมือนตอนปิดเครื่องเลยนะคะ ประมาณนี้ เปิดเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ใช้งานได้เลยค่ะ